ย้ายหอมาหาผี เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ส่งเข้ามาจากคุณอุ้ม เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ตอนที่คุณอุ้มยังเป็นนักศึกษาปี 2 ของมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง และในปีนั้นเองเป็นปีที่มีจัดงานกีฬามหาวิทยาลัยโลก ซึ่งมหาวิทยาลัยแห่งนี้ได้รับเลือกให้นักกีฬาจากทั่วโลกมาใช้สถานที่ โดยทางมหาวิทยาลัยได้ขอให้นักศึกษาที่อยู่หอกลางย้ายออกชั่วคราว เพื่ออำนวยสถานที่ให้กับนักกีฬา คุณอุ้มเล่าต่อว่า เราซึ่งตอนนั้นพักอยู่หอกลาง เลยต้องย้ายออกมาอยู่กับเพื่อนที่หอหญิง เราเองที่อยู่หอกลางของมหาวิทยาลัยมาเกือบ2 ปี ก็ไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรมาก่อน แต่พอย้ายไปอยู่กับเพื่อนที่หอหญิง วันนั้นล่ะ เป็นวันที่เรียกได้ว่า ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ห้องที่เราไปอยู่กับเพื่อนเป็นห้องนอนสำหรับ3 คน คืนแรกที่เราไปอยู่ เราก็ไปนอนเตียงกลาง เพราะว่ามีเพื่อนคนหนึ่งยังไม่กลับมาที่หอ ตอนนั้นเริ่มดึกแล้วน่าจะเกือบเที่ยงคืน เราก็เริ่มง่วง สลึมสลือได้ที่ พอกำลังจะหลับก็ได้ยินเสียงคนพูดคุยกัน แต่ฟังไม่ได้ศัพท์ เราเลยตื่นขึ้นมา แวบแรกคิดว่าเป็นเพื่อนที่นอนอยู่เตียงข้างๆ คุยโทรศัพท์กับแฟน เลยเรียกชื่อเพื่อนไป แต่เสียงที่ตอบกลับมาก็คือ ครอก เพื่อนหลับไปแล้ว เราก็คิดในใจว่าคงหูฝาดไปเอง ก็เลยนอนต่อ พอกำลังจะเริ่มหลับ ก็ได้ยินเสียงคนคุยกันอีกแล้ว ซุบซิบซิบ ฟังไม่ได้ศัพท์คิดไปว่า งั้นก็คงเป็นคนห้องข้างๆแล้ว ก็ไม่ได้สนใจ หลับไป คืนแรกผ่านไปแบบไม่ได้คิดอะไรมาก พอถึงคืนที่สองเพื่อนอีกคนที่เป็นเจ้าของห้องกลับมาแล้ว และก็มีเพื่อนในกลุ่มอีกคนมานอนด้วย สรุปว่าคืนนั้นนอนกัน5 คนเลย เรานี่ชอบเลย เพื่อนเยอะอบอุ่นสนุกสนาน คืนนี้เราย้ายไปนอนอีกเตียงกับเพื่อนอีกคน เตียงก็เล็กๆ ขนาด single size แต่ก็นอนเบียดเบียดกันได้สบายอยู่ ก่อนนอนเราก็สวดมนต์ตามปกติ เวลาเราย้ายที่นอน เราจะสวดมนต์ก่อนนอนตลอด ที่หัวเตียงเพื่อนก็มีพระเต็มไปหมด นอนได้อย่างอุ่นใจ แล้วคืนนั้นก็คุยกับเพื่อนๆจนเผลอหลับไป คืนนั้นอยู่ๆก็ต้องสะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะเหมือนได้ยินเสียงคนเรียกชื่อ อุ้ม เราเลยสลึมสลือ ลืมตาตื่นขึ้นมา และก็ต้องแปลกใจ เหมือนกับมีอะไรขาวๆลอยอยู่ที่ปลายเตียงเรา ด้วยความที่ไม่แน่ใจว่าตาฝาดไปหรือเปล่า เลยขยี้ตามองอีกครั้ง คราวนี้ชัดเลย เป็นชายกระโปรงสีขาวของผู้หญิงที่ยืนลอยอยู่ ส่วนหัวพับติดกับเพดาน มองไม่เห็นหน้าตาหนำซ้ำยังลอยบังช่องแอร์บนเพดานอยู่ จึงทำให้เรามั่นใจว่าไม่ใช่ตาฝาดแน่ๆ เราค่อยๆ เอื้อมมือไปเปิดไฟที่หัวเตียง เพื่อนที่นอนอยู่ด้วยกันบนเตียงเลยตื่นขึ้นมาด้วย และก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นภาพผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้ว เราทั้งอึ้งทั้งช็อก แต่ก็ตอบไปว่า ไม่มีอะไร จากนั้นเราก็ปิดไฟหัวเตียงนอนต่อ พอกำลังจะหลับตาลงเท่านั้นล่ะ เรามองไปที่เพดานข้างหน้า เห็นเท้าสองข้าง ค่อยโผล่ลงมา และเป็นผู้หญิงในชุดกระโปรงสีขาว ลอยลงมาจากเพดานในความมืด ตอนนั้นเราขนลุกซู่ รีบสะกิดเรียกเพื่อนที่นอนอยู่ข้างๆ แต่เพื่อนเรากลับนิ่ง ไม่มีปฏิกิริยาโต้ตอบกลับมา ตอนนั้นคิดออกแค่ว่าต้องรีบแต่เปิดไฟที่หัวเตียง แวบ แสงไฟจ้าเข้าตา เพื่อนข้างๆ ก็หันมาถามว่า มีอะไรหรือเปล่า เราก็แปลกใจ เพราะตอนแรกที่เรียกก็ไม่ตอบ เราได้ถามว่า ตื่นอยู่เหรอ เพื่อนก็บอกว่า ตื่นอยู่ แต่ไม่กล้าหันไปตอนที่เราเรียก เพราะคิดว่าเราคงเจอผีแน่ๆ ทีนี้เพื่อนที่นอนอยู่เตียงข้างๆ เลยตื่นกันหมด เพราะได้ยินเสียงเราคุยกัน แต่เราก็ยังไม่เล่าอะไร บอกว่าเดี๋ยวค่อยเล่าพรุ่งนี้เช้าละกัน สรุปว่าคืนนั้นเราต้องเปิดไฟนอน นอนแบบกลัวๆ แต่ก็ต้องนอน เพราะตอนเช้ามีสอบ พอถึงรุ่งเช้าตื่นขึ้นมา ก็ได้คุยกับเพื่อนๆ และก็เล่าให้ฟัง ปรากฏว่าเพื่อนๆ ก็เคยได้ยินคนอื่นๆ ในหอหญิงแห่งนี้ เล่ากันมาว่า เคยเจอผู้หญิงสวมชุดสีขาว ผมดำยาว นั่งอยู่บนหลังตู้เสื้อผ้าบ้าง เห็นทะลุผ่านกำแพงไปบ้าง ตอนนั้นที่เราเจอ เรากลัวมากจริงๆ ขนาดตอนกลางวันยังไม่กล้าอยู่ห้องนั้นคนเดียวเลย คิดว่าเธอคนนั้นอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง หรือวิญญาณที่สิงสถิตอยู่บริเวณหอหญิงแห่งนี้นั่นเอง ประวัติลิฟต์แดง เรื่องนี้ถือได้ว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่ต้องจารึกในประวัติศาสตร์ไทย เมื่อเช้ามืดวันที่ 6 ตุลาคม พศ 2519 ที่เรารู้จักกันว่า ตุลามหาวิปโยค หรือวันฆ่านกพิราบ ขณะที่กลุ่มนักศึกษากำลังชุมนุมประท้วง เพื่อยื่นข้อเรียกร้องทางการเมือง ทันใดนั้นเองก็มีเหล่าทหารตำรวจจำนวนมาก บุกเข้าไปในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพื่อระดมยิงและเผานักศึกษาทั้งเป็นอย่างโหดเหี้ยมนับร้อยศพ มีเรื่องเล่าว่า นักศึกษาที่ชุมนุมประท้วงอยู่ ต่างพากันวิ่งหลบหนีไปตามส่วนต่างๆ ของมหาวิทยาลัย และมีนักศึกษากลุ่มหนึ่ง หลบหนีเข้าไปอยู่ในลิฟต์ของตึกคณะศิลปศาสตร์ โดยหวังว่าจะหลบหนีเอาชีวิตรอดไปที่ชั้นอื่น แต่ก็ไม่สามารถหนีพ้น เพราะทันทีที่ประตูลิฟต์เปิด พวกทหารก็กระหน่ำยิงเข้ามาในลิฟต์อย่างทารุณจนเสียชีวิตทั้งหมด โดยที่ภายในลิฟต์นั้นถูกฉาบไปด้วยสีแดงฉานของคราบเลือดผู้เสียชีวิต ภายหลังที่เหตุการณ์สงบ ก็ได้มีการบูรณะมหาวิทยาลัย แต่คราบเลือดในลิฟต์ตัวนั้นล้างอย่างไรก็ไม่ออก สุดท้ายจึงต้องทาสีแดงทับลงไป จนภายหลังถูกเรียกว่า ลิฟต์แดง จากนั้นก็เริ่มมีเสียงเล่าลือถึงความสยองขวัญของลิฟต์ตัวนี้ ทั้งนักศึกษา นักการและอาจารย์ ต่างเคยสัมผัสเหตุชวนขนลุกกันมาแล้ว เช่น บางคนเข้าไปในลิฟต์คนเดียว จากนั้นไม่นาน พอมองเงาสะท้อนของประตู ก็เห็นคนในลิฟต์ด้วยเต็มไปหมด บางครั้งกำลังขึ้นลิฟต์ ก็มีนักศึกษาหญิงเดินเข้ามา และพอประตูปิด ร่างของเธอก็เปลี่ยนเป็นโชกด้วยเลือดภายในพริบตา หรือบางครั้งลิฟต์ก็แจ้งน้ำหนักเกินแบบไม่ทราบสาเหตุ ทั้งๆที่ขึ้นลิฟต์กันมาแค่2 คน เมื่อหลายปีก่อน นักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ชั้นปีที่2 คนหนึ่งเล่าว่า ตอนเย็นๆจะไม่มีใครกล้าขึ้นลิฟต์แดงคนเดียว เพราะขึ้นชื่อว่าหลอนมาก และในช่วงตอนเย็นๆ ก็จะไม่มีใครกล้าเดินผ่านลิฟต์แดงด้วยซ้ำ ยิ่งตอนที่ประตูลิฟต์เปิดค้างไว้ จะไม่มีใครกล้ามองเข้าไป เพราะเคยมีคนเล่าว่า เคยมองเข้าไปเห็นภาพศพจมกองเลือด นอนทับๆกันอยู่ในลิฟต์เป็นตั้งๆเลย ได้ยินแล้วก็เสียวสันหลังมาก ปัจจุบันลิฟต์แดงตัวนั้นถูกถอดออกไปนานแล้ว เพราะมีสภาพผุพัง และได้นำลิฟต์ตัวใหม่มาแทนที่ อย่างไรก็ตามทางมหาวิทยาลัยยังคงเก็บประตูของลิฟต์แดงไว้ โดยนำไปตั้งที่ชั้น 5 ของคณะศิลปศาสตร์ เหมือนกับเป็นอนุสรณ์แสดงถึงความสูญเสียของเหล่านักศึกษาผู้บริสุทธิ์ ให้คนรุ่นหลังได้ระลึกถึงสืบต่อไป